คดีที่ปปช.ผลสอบวินัยใกล้ออก โจ๊ก รู้ตัวจะจบเห่เบื้องหลังดิ้นฟ้อง บิ๊กต่าย ด้อยค่า สุชาติ เสี่ยหนู ทำแท้งรัฐธรรมนูญใหม่ประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมบอกต้องไปทำประชามติก่อนแก้ ข่าวปนคนคนนปนข่าว คดีที่ปปช.ผลสอบวินัยใกล้ออก โจ๊ก รู้ตัวจะจบเห่เบื้องหลังดิ้นฟ้อง บิ๊กต่าย ด้อยค่า สุชาติ มีคำถามว่าทำไม โจ๊กหวานเจี๊ยบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตำรวจกลับมาเคลื่อนไหวหนักในช่วงนี้และแน่นอนใช้บริการหมาแก่คนรู้ใจให้บทบี้ขยี้ประเด็นที่เทพโจกต้องการผ่านสื่ออีกเช่นเคย เรื่องนี้ย่อมมีเบื้องหลัง ว่ากันว่าเพราะคดีที่ปปช.และผลสอบวินัยของตำรวจกำลังจะมีคำตอบซึ่งโจ๊กเชื่อว่าจะไม่เป็นคุณกับตัวเองเท่ากับทุกๆอย่างจะจบเห่อวังโดยบริบูรณ์ วิชาที่ถนัดจึงถูกงัดออกมาใช้คดีที่ปปช.จะเห็นว่าฝ่ายเทพโจกเริ่มกระพือข่าวชื่อของลูกพี่และนายตำรวจใหญ่รอบเอวจะถูกตีตกโดยอนุกรรมการปปช.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาน คนที่จะเป็นผู้เสียสละรับผิดชอบย่อมเป็นพันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านของโจ๊กแต่เพียงผู้เดียว สอดประสานกับกระแสข่าวว่าโจ๊กจะหลุดก็มีปล่อยคลิปลับของบิ๊กปปปลาชอช้างไปนั่งเจรจากับนักการเมืองรุ่นอาวุโสที่มีตำแหน่งใหญ่ในสภาซึ่งต่อมาก็เข้าใจกันว่าฝ่ายปปปลาชอช้างคือสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานปปช.คนใหม่และวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานรัฐสภา พร้อมๆกับปรากฏข่าวว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โผล่ไปแจ้งความจับบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตำรวจข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา 157 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร โจ๊กอ้างว่าถูกบิ๊กต่ายเซ็นสอบสวนวินัยร้ายแรงไปแล้วทั้งที่ปปช.ยังไม่ได้สั่งดำเนินคดีแต่ตำรวจใหญ่หลายๆคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเรียบร้อยกลับยังไม่ถูกสอบสวนวินัย แถมมีข่าวว่าโจ๊กเดินแผนซ้อนแผนด้านหนึ่งทำทีเป็นเคลียร์ใจกับบิ๊กปปปลาชอช้างที่เคยล่ารายชื่อยื่นสอบต่อรัฐสภาจนสามารถลวงไปติดกับดักแอบถ่ายคลิปในขณะบิ๊กปปปลาชอช้างคุยกับท่านประธานเสร็จแล้วก็ปล่อยคลิปออกมายัดความเสียหายความด่างพร้อยให้ทั้งสองคน นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระแต่ทั้งหมดขมวดเกลียวมีเป้าหมายอยากปิดเกมที่ปปปลาชอช้างให้ได้ก่อนที่สุชาติตระกูลเกษมสุขประธานปปช.จะมาทำหน้าที่ ดังนี้จึงมีขบวนการปล่อยคลิปมาเขย่าและด้อยค่าสุชาติ ทำเป็นคลิปแอบถ่ายการเจรจากันระหว่างบิ๊กปปช.กับนักการเมืองรุ่นอาวุโส สุชาติตระกูลเกษมสุข จริงๆแล้วคลิปนี้มีโจ๊กนั่งอยู่ร่วมวงด้วยแต่จงใจไม่พูดถึงและตั้งใจไม่อยู่ในเฟรม ระหว่างโจ๊กกับสุชาติเคยเป็นคู่ขัดแย้งกันก่อนและก่อนจะไปเจอนักการเมืองอาวุโสด้วยกันมีข่าวได้นัดพบเคลียร์ใจกันไปแล้วเพราะตามนิสัยโจ๊กรู้ว่าสุชาติในฐานะประธานปปชช้างคนใหม่ขอเคลียร์เรื่องที่เคยบาดหมางแลกกับการยกเลิกถอดถอนสุชาติซึ่งยื่นเรื่องไปถึงวุฒิสภาแล้วย่อมเป็นผลดีกับตัวเอง แต่โจ๊กคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต สุชาติไม่ตกหลุมพรางหลงเข้าไปในเกมเกี้ยเซียของโจ๊กและตั้งใจจะเดินหน้าคดีของโจ๊กให้เป็นไปตามข้อเท็จจริง ที่ผ่านมาก่อนที่สุชาติจะทำหน้าประธานสำนักงานปปช.ว้าวุ่นหนักมีความพยายามผลักดันคดีที่อนุกรรมการปปช.เห็นว่าความผิดของโจ๊กไม่มีมูลให้คณะกรรมการชุดใหญ่เห็นชอบตีตกโจ๊กไม่เกี่ยวเว็บพนัน ปรากฏว่ากรรมการหลายคนรู้ทันไม่เล่นด้วยกันคนเดินเกมให้โจ๊กเพราะตามความถูกต้องต้องรอประธานคนใหม่คือสุชาติมาทำหน้าที่ วันมูฮัมมัดนอ มทา ด้านผู้อาวุโสวันนออาจกลับจับโป๊โจ๊กที่อ้างว่าไม่ได้อยู่ในคลิปโดยระบุว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นฝ่ายติดต่อมาอ้างว่าจะเข้าอวยพรปีใหม่ครั้นบอกว่าไม่ต้องมาเพราะไม่เคยให้ใครมาโจ๊กก็อ้างเรื่องสมาคมปักใต้และขอปรึกษาเรื่องการเมือง เพราะเป็นคนใต้ด้วยกันมาคุยเรื่องสมาคมจึงอนุญาตให้มาที่บ้านซึ่งโจ๊กมากับสุชาติยืนยันว่าอยู่ด้วยกัน3คนและเรื่องถอดถอนสุชาติที่โจ๊กยื่นมาก็สอบแล้วไม่มีมูล ส่วนเรื่องแอบอัดคลิปแล้วเจตนามาปล่อยวันนอกล่าวให้คิดคนทำเสียมารยาทอย่างที่สุด เรื่องราวจากปากวันนอกับโจ๊กงานนี้เลือกจะเชื่อใครสาธุชนคงพิจารณากันได้ ขณะเดียวกันคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตัดสินความผิดของโจ๊กในเร็วๆนี้ ตามไทม์ไลน์เรื่องสอบมาครบกำหนด9เดือนหรือ270วันตามระเบียบแล้ว หากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเชื่อโจ๊กทำผิดวินัยร้ายแรงจริงมันย่อมส่งผลต่อการพิจารณาของปปช.ด้วยเช่นกัน ดังนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงร้อนรนดิ้นหนีตายในเฮือกสุดท้าย เพราะด้วยเหตุและปัจจัยแบบนี้ไม่ใช่คนตื่นธรรมก็สามารถฟันธงลงไปได้เลยว่าโจ๊กจะไปแล้วไปลับไม่ได้กลับสตช.ฟื้นไม่มีแซ่แซ่ อนุทิน ชาญวีรกุล เสี่ยหนูทำแท้งรัฐธรรมนูญใหม่ประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมบอกต้องไปทำประชามติก่อนแก้ การประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ2ญัตติที่เสนอโดยพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยซึ่งจะมีการพิจารณากันในวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ตอนนี้ดูเหมือนจะล่มไปแล้ว เพราะเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยประกาศเรียกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยเพราะเสี่ยงเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญ เนื่องจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 และเพิ่มหมวด1เศษ5ส่วน1นั้นความหมายคือเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับฉีกรัฐธรรมนูญเก่าแล้วให้สสร.มายกร่างใหม่ อนุทิน ยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปี 2564 มาตั้งเป็นหลักยึดว่าหากต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องทำประชามติถามประชาชนก่อนไม่ใช่ให้สภาพิจารณาก่อนค่อยไปถามประชาชนทีหลังสิ่งที่สภากำลังจะทำอยู่นี้สุ่มเสี่ยงขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพรรคภูมิใจไทยไม่เล่นด้วย มงคล สุรสัจจะ ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเรื่องทำประชามติกันอยู่บ้างแล้วว่าควรจะทำก่อนสภาพิจารณาหรือให้สภาพิจารณาก่อนหากผ่านค่อยไปทำประชามติหรือควรจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก่อนหรือไม่ แต่วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าได้นำเอาญัตติทั้งสองไปหารือในที่ประชุมของที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของประธานสภาแล้วเสียงข้างมากเห็นว่าบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระเพื่อพิจารณาได้ ประธานวันนอยังบอกว่าเรื่องนี้ถ้าส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความศาลก็จะบอกว่าเรื่องยังไม่เกิดอำนาจการบรรจุญัตติเป็นอำนาจของประธานรัฐสภาเรื่องยังไม่บรรจุจะไปถามศาล ทำไม ดังนั้นตนในฐานะประธานรัฐสภาจึงตีความว่าสภามีอำนาจพิจารณาเรื่องนี้เมื่อผ่านวาระรับหลักการแล้วจึงค่อยไปทำประชามติถามประชาชนว่าจะให้แก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าให้แก้ก็ดำเนินการต่อถ้าไม่ให้แก้ก็จบยุติทั้งหมด อย่าลืมว่าการทำประชามติแต่ละครั้งต้องใช้เงินประมาณ 3,000 ล้านบาทหากเราถามประชาชนก่อนประชาชนบอกว่าเห็นด้วยให้แก้แต่พอมาประชุมรัฐสภารัฐสภาบอกไม่ให้แก้ก็เสียเงิน 3,000 ล้านไปเปล่าๆเงินจำนวนนี้เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ นั่นจึงเป็นที่มาของการตัดสินใจบรรจุญัตติแก้รัฐธรรมนูญเข้าสู่ระเบียบวาระเพื่อพิจารณาในวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ ด้านมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาก็มีความข้องใจถึงเรื่องการทำประชามติเช่นกันว่าการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องทำประชามติกี่ครั้งทำในขั้นตอนไหนบ้างจึงให้สำนักกฎหมายวุฒิสภาไปศึกษาพิจารณาในเรื่องนี้มีข้อสรุปอย่างไรจะได้ส่งให้ประธานรัฐสภารับทราบ ความเห็นของสำนักกฎหมายวุฒิสภาเห็นว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องผ่านการประชามติ3 ครั้ง ครั้งที่ 1ถามประชาชนก่อนว่าต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่ ครั้งที่2หากประชาชนเห็นชอบในครั้งแรกให้รัฐสภาพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนนำไปทำประชามติอีกครั้ง ครั้งที่3เมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จต้องให้ประชาชนโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอีกครั้ง ซึ่งความเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปี 2555 และ 2564 ที่ระบุว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ล่าสุดประธานวุฒิสภาได้ทำความเห็นเสนอต่อประธานรัฐสภาไปแล้ว เมื่อท่าทีของพรรคภูมิใจไทยและวุฒิสภาออกมาอย่างนี้การประชุมรัฐสภาในวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์เพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมทั้งสองร่างก็หมดความหมายไปทันที เพราะเห็นจุดหมายปลายทางแล้วว่าโดนคว่ำแน่